นี่ บ้าตาซ่านมาจะไปหาหน่อใหม่ได้นี่ อ้าว ไอ้กล้วยมาแล้ว อะไรอ่ะ อะไรนะ
เขตหอย
เขียดกับหอย เอามาแต่ใส่ตัวซื้อมาบ่
แต่เมื่อ
ป้าแตนฝากมาฝากมาให้ไผ่
แล้วไปเท้ากับลอตเตอรี่
ไหนไหนโชว์หน่อยสิ
โอ้ยชิบหายแล้วเดี๋ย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 ว มีเสือเสือชิบหายแล้ว
ไหนไหนไหน
เห็นกันอยู่ไหม
เห็นสิ
โอ้ยชิบหายแล้ว
ป้า เลขอะไรเดี๋ยวให้ตาดูหน่อย
โอ้ยนี่โอ้ยเดี๋ยวจะไปซุ่มเดี๋ยวมันสิบ่หมานอย่าไปซุ่มเห็นอันนั้น
เลขตัวคอยซื้อ
อันนี่ก็จะอันได้ใช่ไหม
เออมาตัวนี้ก็ได้จะแม่น
เอา ที่แรกก็นึกว่าอันนั้นไออ๋อเขาซื้อลอตเตอรี่มาให้
ไม่ก๋วยเจ๋งไปซื้อ
อย่ามาทายกูนะ
ก๋วยเจ๋งไปซื้อ
ลืมเสือ
น้ำปั่นแล้วก็ไปเจอ ป้าที่ร้านก็เลยฝากนี่
อ๋อ ป้ามาบ่มื้อนี้
ป้าแตน เออ
อ๋อ
ก็ฝาก ลอตเตอรี่มาให้ยายฝากรางวัลที่หนึ่งมาให้ยายด้วยนะให้แม่ด้วยนะเดี๋ยวจะถึงวันแม่แล้ว
สาธุสาธุขอให้ถูก
เอ้าเดือนวันที่9ก็วันเกิดยายแล้วก็วันที่เท่าไหร่นะ12
อ๋อ
สิงหาบ่
ไม่หรอก
เออวัน
อันนี้ต้องบอก คนที่อยู่ฝรั่งเศสด้วยนะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าด้วยความบังเอิญที่ก๋วยเจ๋งไปเจอ
เออ
บาดเนาะอ่อนซ่อนหอยวะ
อันนี้
อ่า
เอาเว้า อวยพร
ว้าว
ลูกสาวบอก
อวยพรให้เขาแน่
สาธุขอให้แม่ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อแม่สิ
หมายว่าแม่นอวยพรให้เขา
อ้าวก็เว้าซะก่อน
<laughs> เอา
เออ เอาแม่ถือรางวัลที่หนึ่งนี่ แม่สิให้คน อันมาลำอัน
ว่า ข้าวคำเงิน
ท้าวคำเงินท้าวคำเงินน่ะแม่ก็สิ
เออ ยาย
ว่าจังไดขอให้
เราศรัทธาท้าวคำเงินเลย
ลูก มีเงินมีคำร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปหน้า ให้เรื่องเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงมัน ผ่านไปมันผ่านไปโดยดีให้อยู่ดีมีแห้ง เด้อ สาธุสาธุ
เออแบบนี้บ่ <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะมาดูนี่ อันนี้หอย
หาได้หลายแต่หอยวันนี้
โอ
เขาหาน้ำผู้ไว้
้ อันนี้แมน อันนี้ก็เขียดหน่อยโตบักไง
โอเคเป็นนะหมอนะ
ว้ายเขียดเป็นๆนี่แล้วดองอยู่ปั่นปั่นโอ้ เขียดจะนาค่ะตาโปตัวนี้
แต่ว่า
เขียดหน้าเขียดหน้า เขียดหน้าแต่ว่ามันอยู่ในถุงแยง
โอ้คือใดวะ
ซื้อให้
บ่ของหูจักแล้วของไผเดี๋ยวมึงจะถ่ายกูบ่ได้ใส่เสื้อ
<laughs>
โอ้บักหอยนี่
กูแห่งได้ยินก็ว่า
จีอย่าไปจี
มึงเบิดโปลิโออยู่
โปลิโอเออ
เออโอ้ย
จี
ที่หอยอันนี้นะบ่แม่นเด้ถ้าต้องเอาไปแซ่กัน
จี บ่
ให้มันคือเบาเถอะวะ
จีมันหอมเลยนี่จีแซ่บ เขาไปนั่นหาเอาเนาะไปขวดอยู่น้ำกอไผ่บ่
เออมันอันเขาเอิ้นว่าอีหยังก็
ไม่ใช่สู้แล้วเฮ็ดจังซี่แล้วอันอะไรจังซี่แล้วเราสิขังไว้ขังใส่ไหเพราะไว้แล้วสิขูดบักพร้าวลง
เออมันก็สิหอมบักพร้าวเด้เฮ้ย
เออมันก็กินบักพร้าว
เออมันล้างท้องบ่
มันล้างท้อง
มันล้างท้อง
เอาใกล้จะถึงวันแม่แล้วอวยพรลูกหน่อยสิ คำอวยพรที่ดีที่สุดของลูกคือคำอวยพรจากแม่นะไม่ใช่ว่าวันแม่แล้วจะอวยพรลูกนะวันแม่นี่ก็คือแม่จะต้องอวยพรลูกนะ
อัน
อ๋อ
เออ
เป็นซั่นน่ะ
วันเลยก็แม่อวยพรลูก
โอ้ยเดี๋ยว
อ้าวเพื่อลูกแล้วแม่ทำได้
เบิ่งหน่อไม้ป้าดไป
ขอให้ลูกมีความสุขความ
พี่น้อง
อีบ้านทำไมเนาะ
เจริญ สุขผู้สุขคนให้ห่างมีดีได้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้เงินไหลนองทองไหลดัง ให้ล้นมือล้น เตาให้ได้ใส่กินบ่บกโจกบ่ลงสู่กูสู่คนนั่นล่ะผู้ที่นับถือว่าแม่ <laughs> ก็ว่า เงินไหลนองทองไหลมา ไหลมารัง ว่าดีมีแต่ล้นถงล้นไทยใส่บ่เบิดจักเทื่อให้อยู่ดีมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ ขอตามเพื่อนมาตองเลย
สู้ขู่สู้คนนั่นล่ะ ให้อายุมั่นขวัญยืนสาธุ
นี่
เท่านี้แหละเนาะ
ไว้เท่านี้แล้ววันนี้กิน ฮะ
อวยพรให้ป้าแตนหน่อย
นี่อวยพรแล้ว
เอออวยแล้วรวมรวม
อ้าว
ขอฮะ
ก็ให้อัน
รวมรวมเลย
อยากได้คำอวยพรจากพ่อเดชนะ
เออ
เอาอวยพรพ่ออวยพรให้แหน่
ขอให้ป้าแตนถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้
เอา
ไว้มันสิสวนกันเดชนะกับยาย ยายไปสิถึกแล้ววันนี้
บอได้เอาที่อะไรก็ได้ดอกก็จะรีบ
ยายเอาที่ใดก็ได้เพราะเราเสียสละให้ลูกแล้วก่อนเด้
ก็ถึงที่สี่วันนี้เอา ที่หนึ่งโลดบ่
โอ้ ที่
บอ
เอาที่
หนึ่งโลดบ่บานนี่
บ่เอาที่หา
บ้านนี้นะอันมันสิเปลี่ยนให้แม่ถือที่หนึ่ง
โอ้
เออใบหนึ่งให้แม่ถือใบหนึ่งให้ลูกถือ
บ่แม่นเขาซื้อสองใบแบ่งกันครึ่งบ่เนี่ย
เอ อนั่นแหละ ใบหนึ่งให้แม่ถือใบหนึ่งให้ลูกถือ
เออ โอ้ถึงน้ำกัน
มา
แบ่งกันคนละใบสองใบตัวนี้
นะขนมมันจะใส่กินเลยนะ
โอ้นี่เด้ อันขอยบ่มีเงินซื้อลอตเตอรี่ดอกขอยมีแต่เงินซื้อซ้ำพ่อได้ซื้อแต่อันโดนัทนี่ล่ะให้กิน ซ้ำนี่ล่ะ
แซ่บจะเด้อวัน
แซ่บเด้อนี่แซ่บแซ่บ
กินแม่แซ่บอีดีเลย
บ่เคยกิน
มันบอกบ่เคยกิน
โอ้ สมาเสียใจแห้งเถอะเด้บ่เคยกิน
เขาซื้อมาให้กินก็กินให้เขาแน่
มาสอนมาใหม่เลย
32 บาท 3 29 บาทพุ่นเด้นี่
สอนมาใหม่แน่
โอ้บ่สนใจเฮาเลยหวะ
เอาเมื่อวันแรกยังซื้อนมมากินกับ
เขาใส่เดี๋ยวนี้อันนี้
เออมันเก็
กินโลดมันมีนมมีหยังเลย
บไว้ท่ากิน
มันมีนมอยู่พอ
หั่นน่ะ
มันเก็บไว้ท่ากินมา
อืม
เก็บไว้ถ่ากินมื้อแลง
แรง
หมดเนี่ยแหละสิกิน
ของดีตัวสนะโอ้ยแล้วเฮาละว่าแม่นพอเฮาบ่ฮักบ่ได้แท้เพิ่นว่าเก็บไว้อักไว้กินของดีว่าซั่น
ของดีเก็บไว้กินทีหลัง
ของดีเก็บไว้กินที่
ใครละบ่หมดสิบ่ฟาดเบิดก่อน
เออฮะข่อยก็สิว่าแม่นมดสิฟัดกินเบิดก่อนอยู่เด้พอ
ว่ามันสิเขาแน่เราบ่อย่างนี้
บ่แม่นต่อไปคันบ่แม่นว่าอันมดสิฟัดเบิดอะไรพูดแล้วมดพูดแล้วมดพูดแล้วสิฟัด
ตอนนี้แม่กินแม่ก็กินเบิดแล้วเด้ค่ะ
ก็เขาแกงซื้อทำไมวะ
เอาไว้
เออ
เอาไว้ตู้เย็นไว้
พอดี
แกงเส้นหน่อไม้น่ะแซ่บเด้
พอดีอีฟอนหา
นี่มันต้องขังเป็นก้อน
เนี่ย
มันต้องขังเป็นก้อนอันมาหอยเนี่ยจัง
กินแม่กินแม่เฒ่าหวานนี่แซ่บเลย
เอ อกินก็ต้องเมื่อยก่อนแน่
<laughs>
อันกิน
อืม
เขาจะให้กินตอนนี้นะ
เมื่อยอยู่เนาะ
กินโดด
แล้วกินยำให้ก็กิน
อัน โอ้ ปา
แต่มึง
ไปสิฝนมาให้ตายสิ
ด
ไปใต้สิ
ข่อยนี่แล้วผ้าบักคำพานนั่นไปเฮ็ดอัน แอปธนาคาร บักคำพานที่คนซา
บัญชีแล้ว
นี่
แล้วรู้ตัวซากันนะบัญชีบังคับหวาน
บักบัญชีบักคำพาน อิหยังก็มีบาทหนึ่ง
แม่มัน คอยนึกว่าแม่มันโอนอันบาอันเอาเงินทางบัญชีมาเท่าไหร่
ยังไง
เอ้าเงินทางบัญชีเราก็มีบาทหนึ่ง
ฮะ อ๋อที่สวนสัตว์
เออที่ตรวจสอบ
โอ้ยนอกเจ็บ
เงินในบัญชีบักคำพานมีบาทหนึ่งอยากได้หยังก็หาเอาตัว ก็รับจ้างตัวเนาะให้มันมีแรงผลักดันสิ
นั่นล่ะมันอยู่นำแม่เฒ่าคันอยู่นำแม่เฒ่าละแม่เฒ่าให้แน่แค่บาทก็ได้
ห่วย
นั่นล่ะอยู่นำแม่ตก
ลักกิน ลักกินวังหนึ่งหัน บ่ทันได้ทายเลย
กินแล้วบ่
อ๋ออันอย่าว่าสันเถอ
โอ้ยใต้ใต้เอาแช่ตู้เย็นนะโห
เออ
เออเราสิแช่ตู้เย็นอันบ่แม่นหยังดอก อันบ่มาอยู่นำแม่เฒ่าเว้ยเงินแม่เฒ่าก็พวมสิขอเงินเหรียญซื้อกาแฟแล้วมื้อเช้านี่
เออ <laughs> โอ้ยแท้ๆเลย เบิดเนี่ย
ค่ะ ป้า
อืม
เมื่อคืนนี้แฮงบ่ได้กินฮอดหยังพู้นน่ะงานอดิเรกของยายคือหารถทัวร์ พู้นน่ะหาเม็ดหามัดหาเห็บ
บ่มีมัดเด้อหน่อยนาง
มีแต่เห็บล้วนๆ
แต่เฮ็บด้ว
<laughs> มีแต่เห็บล้วนๆ
นๆ ตาก็บ่เห็นหุ่งดอกหาเฮ็ดคือ
พู้นเอาแว่นตานั่นเด้
แว่นตามันก็บ่ขยาย
อันอิหยังก็บ่มีดอกเห็บบ่มีดอกมัดมีแต่เห็บเพราะว่าอันมัดเนี่ยมันงมบ่ได้งมได้ตั้งแต่เห็บ
มันบ่ทัน
<laughs> มันบ่ทันมัด
ตาก็บ่เห็นหุ่งอืม พี่แตงเอ้ยนี่เด้อนี่ใหญ่ซ้ำนี่เด้อเด้อเป็นสาวเด้อเด้
เพิ่นเป็นสาวแล้ว
อ
เอาจบจบจบบ๊ายบายนะ
อันเสียดายเสียดายไผเห็นไผก็อุ้มไผเห็นไผก็อุ้มไผเห็นไผก็อุ้ม
นินิน พูน
บ๊ายบาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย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 
พูน